สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวแม่โบค่ะ คลิปนี้โบจะมาแจกสูตรกล้วยทอดมันทอดสูตรทำขาย สูตรนี้ใช้แค่แป้งตัวเดียว แต่ให้ความกรอบอร่อยกรอบนานไม่อมน้ำมัน และไม่ต้องปรุงเพิ่มให้ยุ่งยากเลยค่ะ ส่วนผสมน้อยประหยัดต้นทุน ทำขายก็ง่ายกำไรดีสุดๆไปเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ เราจะใช้กล้วยน้ำว้าเลือกที่แบบสุกห่ามกำลังดีนะคะ อย่าเลือกกล้วยที่สุกเกินไปค่ะ เพราะว่าเวลาที่เราเอาไปทอดเนี่ยอาจจะเละได้นะคะ ให้เราเลือกกล้วยที่สุกห่ามกำลังดีแบบนี้ค่ะ วันนี้โบจะใช้ทั้งหมดสองหวีนะคะ มันเราก็จะใช้มันม่วงแล้วก็มันเทศค่ะ อย่างละครึ่งกิโลนะคะ มะพร้าวกะทิใช้ทั้งหมดสองร้อยห้าสิบกรัมค่ะ ตามด้วยงาขาวค่ะ ใช้ทั้งหมดห้าสิบกรัมตัวงาขาวเนี่ยเราไม่ต้องคั่วนะคะ ใช้แบบดิบๆได้เลย น้ำมันปาล์มเอาไว้สำหรับทอดกล้วยนะคะ แล้วก็มีน้ำเปล่าเป็นน้ำเย็นจัดค่ะ ใช้ทั้งหมดห้าร้อยมิลลิลิตร และสำหรับแป้งเราจะใช้เป็นแป้งกล้วยทอดตาอมรินทิพย์ เป็นแป้งที่พิถีพิถันทุกขั้นตอนใส่ใจทุกรายละเอียดเพื่อให้ได้แป้งกล้วยทอดที่มีความกรอบอร่อยแล้วก็ไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยค่ะ เพราะว่าในส่วนผสมแป้งกล้วยทอดตัวนี้เนี่ยจะมีทั้งเกลือน้ำตาลแล้วก็ผงฟูอยู่ภายในตัวเลยนะคะ ทำให้เราทำง่ายสะดวกรวดเร็วค่ะ ทอดได้ทั้งกล้วยมันเผือกหรือผลไม้เลยนะคะ ที่สำคัญก็คือกรอบนานแล้วก็ไม่อมน้ำมันด้วยค่ะ ตัวนี้เนี่ยเราใช้ได้เลยไม่ต้องผสมน้ำปูนใสเพิ่มแป้งก็ยังกรอบดีนะคะ ส่วนผสมทั้งหมดก็มีเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนการผสมแป้งค่ะ เราจะใช้แป้งกล้วยทอดตาอมรินทิพย์สูตรพิเศษกรอบนานสูตรนี้ค่ะ เราจะใช้ทั้งหมดหนึ่งกิโลกรัมหรือประมาณหนึ่งถุงค่ะ ใส่ลงไปหนึ่งถุงเลยค่ะ ตามด้วยงาขาวห้าสิบกรัม ตามด้วยมะพร้าวกะทิขูดนะคะ ใส่ลงไปได้เลย เปลี่ยนชามผสมแล้วนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยถ้วยค่อนข้างเล็กค่ะ แล้วก็เปลี่ยนมาใช้กะละมังใบใหญ่ๆเนาะ เพราะว่าแป้งถุงนึงเนี่ยได้เยอะมากๆเลยค่ะ พอเราผสมแป้งเข้ากันดีแล้ว เราก็จะใส่น้ำเย็นลงไปค่ะ ใช้ทั้งหมดห้าร้อยมิลลิลิตรนะคะ เดี๋ยวเราจะดูตัวแป้งด้วยนะคะว่าเหลวไปหรือว่าข้นไป เราสามารถเติมน้ำเนี่ยเพิ่มได้ตามชอบเลยค่ะ ใส่ลงไปสักครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ แล้วก็คนแป้งให้เข้ากันดีค่ะ ตัวน้ำเนี่ยเราใช้เป็นน้ำเย็นจัดได้เลยนะคะ เราก็เติมน้ำเพิ่มตามต้องการได้เลยค่ะ ตัวแป้งกล้วยทอดอัมรินทร์ทิพย์ตัวนี้เนี่ยใช้งานง่ายมากๆเลยนะคะ แค่ฉีกซองแล้วก็เทแป้งผสมน้ำค่ะ คนให้เข้ากันเท่านี้แล้วก็นำไปชุบกล้วยชุบมันได้เลยนะคะ ใช้ง่ายแล้วก็สะดวกรวดเร็วดีมากๆเลยค่ะ ไม่ต้องเตรียมหลายแป้งให้ยุ่งยากนะคะ เพราะว่าตัวแป้งเนี่ยเขาผสมมาให้เราเรียบร้อยเลยค่ะ อัตราส่วนแป้งกับน้ำเนี่ยโบผสมตามข้างซองที่เขาบอกเลยนะคะ สูตรให้มาประมาณนี้ค่ะ ก็จะได้ความเหลวประมาณนี้นะคะสำหรับตัวแป้ง ถ้าเราอยากให้แป้งชุบบางกว่านี้เราก็สามารถเติมน้ำเย็นเพิ่มได้ตามความชอบเลยนะคะ เมื่อเราผสมแป้งจนเนียนเข้ากันดีแล้ว เราก็จะวางพักไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเตรียมกล้วยแล้วก็มันกันเลยนะคะ สำหรับมันเทศแล้วก็มันม่วงเนี่ยให้เราปอกเปลือกแล้วก็นำไปล้างทำความสะอาดให้เกลี้ยงดีก่อนนะคะ เราก็นำมาหั่นได้เลยค่ะ วิธีหั่นมันเทศก็หั่นเป็นชิ้นพอดีคำนะคะ แล้วแต่ว่าเราจะชอบชิ้นยาวหรือว่าชิ้นสั้นประมาณไหนนะคะ ถ้าหัวเล็กแบบนี้ เราจะหั่นเป็นสองซีกแบบนี้เลยก็ได้นะคะ หรือว่าจะผ่าเป็นสี่ซีกแบบนี้ก็ได้ค่ะ ชิ้นหนึ่งก็พอดีคำประมาณนี้เลยนะคะ แล้วเราก็นำไปชุบทอดได้เลยค่ะ สำหรับมันนะคะ สำหรับกล้วยนะคะ เราจะเลือกกล้วยที่สุกงอมกำลังดีค่ะ เราก็ปอกออกจากเปลือกผ่าซีก แล้วก็นำลงไปชุบในแป้งได้เลยค่ะ กล้วยที่ได้มาเนี่ยเป็นลูกไม่ใหญ่มากนะคะ แล้วก็ผ่าครึ่งเป็นสองชิ้นแบบนี้ได้เลยค่ะ ลักษณะของแป้งที่ได้เนี่ยก็จะประมาณนี้ค่ะ เวลาชุบ จะไม่ข้นไปแล้วก็ไม่เหลวเกินไปนะคะ ชุบเกาะติดกำลังดีเลย เมื่อเราเตรียมทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย เราก็นำไปทอดกันได้เลยค่ะ เราจะใช้ไฟกลางตั้งน้ำมันให้ร้อนดีก่อนค่ะ แล้วค่อยนำกล้วยลงไปทอดนะคะ พอน้ำมันร้อนดีแล้ว เราก็นำกล้วยลงทอดได้เลยนะคะ ต้องคอยสังเกตไฟด้วยนะคะ ถ้าเกิดไฟแรงเกินไป แล้วก็ปรับไฟเบาลงค่ะ เดี๋ยวแป้งจะสุกก่อนตัวกล้วยนะคะ เราจะให้กล้วยกับแป้งเนี่ยสุกไปพร้อมกันค่ะ ถ้าเกิดไฟแรงเกินไปก็จะทำให้แป้งสุกก่อนนะคะ แล้วก็กล้วยยังดิบอยู่ แบบนั้นใช้ไม่ได้นะคะ แต่ถ้าไฟอ่อนเกินไป หรือว่าน้ำมันไม่ร้อนเนี่ยจะทำให้แป้งอมน้ำมันค่ะ เราก็ใช้ไฟกลางทอดไปเรื่อยๆนะคะ ใจเย็นๆค่ะ แล้วก็ ใช้กระชอนเนี่ยพลิกกลับด้านไปมาเรื่อยๆด้วยนะคะ สังเกตดูพอกล้วยแล้วก็มันเริ่มสุกเนี่ย ก็จะลอยขึ้นมาบนผิวน้ำมันนะคะ เราก็จะทอดต่อไปจนกระทั่งแป้งเนี่ยสุกเหลืองกรอบดีเลยค่ะ ตอนนี้แป้งของเราก็สุกเหลืองทองกรอบดีแล้วนะคะ เราก็ตักขึ้นมาพักสะเด็ดน้ำมันไว้ได้เลยค่ะ อื้อหือ แป้งเกาะสวยดีมากๆเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็นำมาสะเด็ดน้ำมันในตะแกรงค่ะ สังเกตดูนะคะว่าแป้งของเราเนี่ยกรอบดีมากๆเลยค่ะ อืม กรอบสุดๆไปเลยค่ะ สังเกตดูนะคะ สีสันก็สวยมากๆเลยค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กล้วยทอดมันทอดสูตรทำขาย สูตรนี้ใช้แค่แป้งกล้วยทอดอัมรินทร์ทิพย์ตัวเดียวค่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมรสชาติกันดูเลยนะคะ ดูตัวแป้งกันก่อนค่ะ กรอบมากแล้วก็ไม่อมน้ำมันเลยนะคะ สีสันก็สวยมากๆเลยค่ะ ตัวแป้งเนี่ยเกาะกับชิ้นกล้วยดีมากๆเลยนะคะ สังเกตดูความกรอบนะคะ เนี่ย เสียงความกรอบค่ะ ลองฉีกดูเนื้อในนะคะ แป้งเนี่ยกรอบนอกแล้วก็นุ่มด้านในค่ะ ด้านในกล้วยเนี่ยก็สุกกำลังดีเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองชิมรสชาติกันดูเลยค่ะ หืม กรอบสนั่นอร่อยสะใจทุกคำไปเลยค่ะ แป้งทอดกรอบอัมรินทร์ทิพย์ แป้งคุณภาพเติมเต็มความอร่อย การันตีโดยครัววังทิพย์ หาซื้อง่ายราคาสบายกระเป๋า เคล็ดไม่ลับฉบับมืออาชีพค่ะ สามารถหาซื้อได้ที่ร้านค้าใกล้บ้านและช่องทางออนไลน์ Shopee Lazada และ TikTok เลยค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องครัวแม่โบด้วยนะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ